สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับคุณคุณเคยได้ยินขนมสี่ถ้วยไหมครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับไปที่โรงเรียนศิลปศาสตร์อาหารไทยหม่อมหลวงพวงทินกรเราจะมาเรียนรู้วิธีการทำขนมสี่ถ้วยกันครับส่วนที่ครัวของผมนะครับช่วงนาทีอร่อยผมมีสูตรง่ายๆเฟรนช์โทสต์ครับเฟรนช์โทสต์สูตรนี้จะมากับกล้วยและก็น้ำผึ้งส่วนเมนูหลักของเราเป็นเมนูที่ผมได้แรงบันดาลใจมาจากอาหารของมาเลเซียนะครับนั่นก็คือมะเขือม่วงผัดกับเม็ดมะม่วงหิมพานต์นั่นเองครับทุกอย่างอยู่ในพลพรรคนักปรุงวันนี้ห้ามพลาดครับ เอาละครับและตอนนี้พลก็อยู่ในห้องที่ทำการเรียนการสอนของโรงเรียนศิลปศาสตร์อาหารไทยหม่อมหลวงพวงทินกรนะครับและตอนนี้พลอยู่กับอาจารย์อมินตราทินกรณอยุธยาและอาจารย์ทศพรจิตใจชอบสวัสดีครับครูครับครับพลเกริ่นไว้แล้วว่าเราจะมาทำขนมไทยสี่ถ้วย
ค่ะ
ซึ่งเป็นขนมไทยที่เขาบันทึกไว้ในหลักศิลาจารึกด้วย
ใช่
มีอะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
ก็จะมีไข่กบ
ไข่กบคืออะไร
อ่ะ ก็คือเม็ดบังลักนกปล่อย
อันที่สอง นกปล่อยคือ
ลอดช่องบัวลอยก็คือข้าวตอกนี่แหละ
อย่างสุดท้ายก็คือ
แล้วก็ไอ้ตื้อไอ้ตื้อก็คือ
อ้ายตื้อ
อ่ะข้าวเหนียวดำ
สำหรับในวันนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้การทำนกปล่อยก่อนละกันซึ่งนั่นก็คือลอดช่องนั่นเอง
ใช่
ส่วนประกอบมีอะไรบ้างครับ
อันนี้แป้งข้าวเจ้านะครับ
อ่าแป้งข้าวเจา
แป้งข้าวเจ้าครั้บ
อันนี้แป้งเท้ายายม่อมครับ
เออ
ที่
ที่เหลืออันนี้คืออะไรครับ
อันนี้น้ำใบเตย
น้ำใบเตยที่เราคั้นแล้วนะ
นับใบเตย ครับ
ต้องโขลก
ตอนที่โขลกเราต้องทำไงครับหั่นเป็นชิ้นเล็กๆโอเคครับ
ตัดตัดเป็นชิ้นเล็กๆซอยฝอยๆก็ได้แล้วก็ใช้โขลกๆเลยใส่ในลูกประคบนี้แล้วก็เอาไปแช่ในน้ำที่น้ำปูน
ครับ
นี่น้ำปูนแช่กับน้ำปูนหรือแช่น้ำธรรมดาครับ
อ่ะจ้ะแช่ในน้ำปูน จริงๆแล้วต้องน้ำปูน
อ๋อก็คือสูตรนี้เรามีใช้น้ำปูนใส
ใช่
นะครับแล้วก็เอาเอาเอาเจ้าเอ่อเจ้า
ลูกประคบกับใบเตยนี่แหละ
ลูกประคบกับใบเตยที่เราใส่ไว้ในนี้ไปแช่
ใส่ลงไปเราทิ้งไว้นานหน่อยนะ
อื
แช่ไว้สัก
ม
เยอะ
ห้านาทีสิบนาที
ถ้าเผื่อสมมุติว่ายิ่งเราแช่นานก็ยิ่งออกเข้าไปใหญ่แล้วเราก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับอ่าเราก็เอาตัวน้ำเนี่ยใส่เข้าไปได้เลย
ใช่ใช่ค่ะ อ่ะก็เนย อืมเราละลายแป้งให้เข้ากันก่อน
อืม ครับเพราะว่าเมื่อใส่เยอะมันจะกระจายใช่ไหมครับครู
ใช่ใช่
ก็คือให้ส่วนแรกเนี่ยเขาละลายดีซะก่อน
อ่าละลายเข้าใช่
โอ้สีสวยจังเลยครับครู หลังจากนี้เราก็จุดเตาใช้ไฟยังไงครับครูกบครับอ่อนๆใช่ไหมฮะ
อ่า ไฟใช้
ครับไฟอ่อนครับ
อันนี้เราต้องกวนให้แป้งเป็นลักษณะไหนครับครูครับ
ให้ข้นเลย
ให้ข้นเลย เราจะรู้ว่าใช้ได้เมื่อไหร่ครับครูกบครับ
<coughs> มันจะเป็นเงาเลยครับแป้ง
เนี่ยตอนนี้ก็ถ้าเกิดตาพลมองพลมองว่าเงาแล้วนะแต่ควรจะเงาแค่ไหนครับนี่เดือดแล้วด้วย
อ่าเงาแล้ว เป็นเงาแล้วนะครับ เดือดแล้วครับ สุกแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวเราจะกดใส่ตรงไหนอะไรยังไงครับ
ตักหยอดใส่พิมพ์ครับ
เดี๋ยวต้องให้ครูลองกดให้ดูว่ากดปล่อยกดปล่อยยังไง กดปล่อยกดสะบัด
อ่า
คุณคนกดสิ
อ่า
อ่าใส่ลงไปอีกหน่อยลูกใส่ลงไปอีกหน่อย
นะครับครูครับเมื่อกี้แอบเห็นครูต้องมีสะบัด
มี
อ่า
ด้วย
สลัดด้วยให้หลุด
เพื่อให้หลุดไงลูกเพื่อให้หลุด อืม
อ๋อเข้าใจแล้วที่เมื่อกี้ครูบอกว่าต้องกดปล่อยกดปล่อย กดสะบัด แล้วก็คือหลังจากนี้เราต้องพักเขานานไหมครับก่อนที่เราจะสะเด็ดน้ำหรือว่าก็ได้เลยครับ
จนเขาเย็นเลยครับ ต้องให้เขาเย็นก่อน แป้งเขาถึงจะ
อืม
ค
อยู่ตัว
่อยๆลูกค่อย
อ
ตอืนนี้แป้งเขายังนุ่มอยู่นะครับ
ม
ๆอืมแป้งยังนิ่ม
อืมแล้วเราก็ล้างในน้ำเย็นอีกนิดหนึ่งใช่ไหมครับครูครับ
อ่าลงในน้ำเย็นจัดเลยทีนี้
ต้องเบาๆกับเขาเนาะไม่งั้นตัวมันจะขาด
ใช่ไม่งั้นเขาจะ พอเขาเจอน้ำเย็นสักพักก็จะแข็งตัวเขาขึ้นมาเอง
ครับอ่าเดี๋ยวเราจัดลงถ้วยสวยๆ
อ่าจัดลงถ้วย
เรียบร้อยแล้วนะครับตัวแรกของขนมสี่ถ้วยนะครับนกปล่อยใช่ไหมครับครูหรือว่าลอดช่องนั่นเองนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรายังเหลืออีกหลายถ้วยนะครับพรุ่งนี้เราจะมาทำกันต่อนะครับอ้ายตื้อนะครับกับอะไรนะครับครูครับพรุ่งนี้
ใช่ ไข่กบ
ไข่กบอ้ายตื้อไข่กบจะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องติดตามชมต่อวันพรุ่งนี้ครับ ขนมปังโฮลวีตชนิดเนื้อละเอียดตัวนี้นะครับทำจากข้าวสาลีที่ไม่ขัดขาวล้วนๆดังนั้นจึงหมายความว่าจมูกข้าวแล้วก็เยื่อหุ้มเมล็ดข้าวนะครับทุกอย่างยังอยู่ครบการทานขนมปังตัวนี้จึงเปรียบได้เสมือนการทานข้าวกล้องหรือข้าวซ้อมมือซึ่งมีคุณค่าทางโภชนาการสูงนะครับวันนี้เราจะเอาขนมปังโฮลวีตตัวนี้มาทำเมนู Banana and Honey French Toast กันครับตีไข่กับน้ำตาลครึ่งช้อนชานะครับใส่แป้งอเนกประสงค์ลงไปครึ่งช้อนชาตีทุกอย่างให้เข้ากันดีครับเอาขนมปังโฮลวีตลงไปแช่ครับ หลังจากนั้นเราก็หั่นกล้วยหอมเป็นชิ้นเล็กๆครับแล้วเราก็จะใช้กระทะนอนสติ๊กนะครับซึ่งตัวนี้ที่พลใช้นะครับเคลือบผิวลื่น สี่ ชั้นด้วยกันนะครับแล้วก็ยังแข็งแกร่งด้วย Marble Coating และก็ Ceramic Alloy นะครับกันการขัดสีและก็กันการขีดข่วนได้เป็นอย่างดีเลยครับใส่เนยลงไปครึ่งช้อนชาครับนำกล้วยลงไปผัดใส่น้ำตาลอีกครึ่งช้อนชาผัดให้พอสีเหลืองสวยงามแล้วก็เอากล้วยลงไปบนแผ่นขนมปังประกบกันครับใส่เนยอีกหนึ่งช้อนโต๊ะลงไปในกระทะครับพอเนยร้อนดีก็ลดไฟแล้วก็นำ French toast ของเราลงไปจี่ในกระทะเลยครับกดตามมุมทั้งสี่มุมนะครับเพื่อให้ French toast ของเราติดกันดีครับพอสีสวยดีทั้งสองด้านก็เอาขึ้นมาใช้กระดาษซับเล็กน้อยครับหั่นครึ่งเสิร์ฟกับกล้วยหอมอีกเล็กน้อยแล้วก็ราดด้วยน้ำผึ้งหรือว่าไซรัปที่คุณชอบนะครับ ผัดมะเขือม่วงกับเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ ไปทานมาที่มาเลเซียนะครับ น่าจะถูกใจ คนไทยด้วยเหมือนกันนะครับ มะเขือม่วงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทอดก่อนใช้น้ำมันรำข้าวเนี่ยนะครับ ไปอุ่นประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาแค่นี้ครับ น้ำมันรำข้าวนี่เขาก็ต้องบอกว่าทำได้ทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะผัดไม่ว่าจะทอดอะไรต่างๆก็ตามนะครับ ผมทำโชยุขึ้นมานะครับ ผมจะปรุงรสโดยการที่ว่าซอยกระเทียมซอยขิงเป็นแว่นๆนะครับ เพื่อปรุงรสให้โชยุของเราเนี่ยมีมีรสชาติที่ดีขึ้นนะครับ เพื่อจะใช้เป็นตัวหมักครับ อันนี้ทำไว้ก่อนเลยนะครับหนึ่งคืนเนี่ยถ้าเผื่อเรามีเวลานะครับมะเขือม่วงนี่ก็หั่นด้านบนออกนะครับแล้วก็หั่นเป็นวงๆอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ใช้เนื้อไก่นะครับ แล้วแต่ที่เราชอบเลยนะครับ คนใช้สะโพกนะครับ แล้วก็หมักกับเจ้าตัวโชยุ นะครับ เขาให้เขาเข้ากันดีนะครับ สักห้านาทีก็พอแล้วครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็มีแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับ แล้วก็แป้งข้าวเจ้านะครับ แป้งข้าวเจ้าเขาก็จะช่วยให้ตัวส่วนประกอบของเราเนี่ยกรอบ แล้วก็เอาเจ้ามะเขือม่วงเนี่ยนะครับลงไปคลุกเล็กน้อย เสร็จแล้วก็ร่อนแป้งส่วนเกินออกนะครับ แล้วก็นำไปทอดครับ เอาละครับ ประมาณสักนาทีถึงสองนาทีนะครับ ใช้ได้แล้วครับ หลังจากนั้นนะครับเนื้อไก่นำลงมาคลุกกับแป้งตัวเดิมเช่นกันนะครับ เราไม่เอาส่วนที่เป็นขิงกระเทียมนะครับ อ่าเสร็จแล้ว ทอดเลยครับ ใครชอบเนื้อไก่เยอะจะใส่เนื้อไก่เยอะกว่ามะเขือม่วงก็ได้นะฮะ เอาละครับ ไก่ทอดสีสวยดีแล้วนะครับ เราก็นำขึ้นมาพักไว้นะครับ เม็ดมะม่วงหิมพานต์จริงๆแล้วเขาบอกว่าเขาอบมาแล้วนะครับ แต่ถ้าเผื่อส่วนตัวเราอยากให้สีเขาสวยกว่านี้เราก็ลงไปทอดเพิ่มได้อีกเล็กน้อยนะครับ อ่าได้แล้วครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมตัวซอสกันดีกว่า เมื่อกี้เห็นไหมครับว่าเรามีซอสเหลือที่จากหมักไก่นะครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมจะเอามาเป็นซอสผัดด้วยนะครับ ผมก็จะกรองเจ้าตัวขิงแล้วก็กระเทียมออกนะครับ น้ำมันหอยประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเช่นกันครับ อันนี้อืม ชูให้รสของเราอร่อยเลยนะครับ เป็นน้ำส้มสายชูครับ แต่ผมอยากทำให้รสของเขาเด่นขึ้นนะครับ โดยการใช้น้ำส้มสายชูที่หมักจากข้าวหอมมะลิ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เช่นกันครับ เราใส่ลงไปนะครับ ประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะเช่นกันครับ เรามีอะไรอีกครับ เรามีพริกแห้งนะครับ ก็หั่นเป็นป้องๆใหญ่ๆครับเราพร้อมที่จะผัดแล้วครับอ่ะตั้งกระทะนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราเพิ่มคุณค่าให้กับเมนูของเราแล้วกันครับ โดยการเลือกใช้น้ำมันดีๆ อย่างน้ำมันรำข้าวนะครับ เพราะว่าเต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระอย่าง oryzanol phytosterol วิตามิน อี นะครับ แล้วก็จะทำให้อาหารของเราเนี่ยมีประโยชน์มีคุณค่ามากยิ่งขึ้นด้วยครับ ผมใช้ทั้งหมดหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราใส่กระเทียมนะครับ ซอยบางๆ แล้วก็ขิงสับครับลงไปครับ ใส่พริกแห้ง นะครับเดี๋ยวพอเราผัดผัดเขาก็จะสีสวยขึ้นฟูขึ้นด้วยนะครับ พอสีสวยดีแล้วนะครับเราใส่น้ำซอสลงไปก่อนเลย น้ำตาลครับ ให้เขา ข้นขึ้นเล็กน้อยนะครับสำหรับต้นหอมนะครับผมเตรียมไว้แล้วเราหั่นเป็นท่อนใหญ่ๆนะครับอ่ะพอเคี่ยวได้เล็กน้อยนะครับเราใส่ส่วนประกอบทั้งหมดเนี่ยครับ ลงไปหมดเลย อ่านะครับสุดท้ายแล้วล่ะครับเรียบร้อยแล้วผมก็จะใส่ต้นหอมลงไปเยอะๆเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ง่ายๆนะครับผัดมะเขือม่วงเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับสำหรับสูตรนะครับถ้าต้องการทวนอีกครั้งหนึ่งเข้าไปดูได้ที่นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท PHOLFOODMAFIA ดอท คอม ครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับสวัสดีครับ